เห็นกล้องไม่ได้นะครับล้มทำไมครับเนี่ย
เบรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะ
เห็นกล้องไม่ได้อะโอ้โห
ลากไปนะ
เฮ้ย ยศผมก็ไม่เคยมากันนะ ผมไม่เคยมากันเนี่ย
บ้ามาจนชินแล้วแหม
เฮ้ยผมไม่เอา เยอะ <coughs> อยากขายไหม เดี๋ยวผมลงไปหน่อยจริงๆเนี่ย
เอา อุ้ย
ผมไม่เคยมาเนี่ย
ลงใบลูบ้า
ผมเมื่อกี้ที่โทษคือไอ้ตอนลงกันเนี่ย ขึ้นมาไป
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ถ่ายได้ไอ้ตู้เติมไฟยังไงไฟ
คุณลงนะผมจะถ่าย เอ็มตัวเอ็มป่ะ
ไม่น่ามาดูก่อนเลย
เฮ้ยเอาคล้องคอ
จ่าลงตั้งแต่แดดแล้วไม่เหรอ ไม่มีอะไรหรอก ดับเครื่องปล่อยคลัตช์เข้าเกียร์ไหลลงไปเลย ไปแล้วครับตากล้องของเราครับ จะลงไปเก็บภาพข้างล่าง
กลัวมันผมยังกลัวเลยเนี่ย เฮ้ยลงทางนี้เลยไปลงทางนู้น
อ้าวเมื่อไหร่จะมา โอ้ มาแล้วครับเวฟครับเวฟ อ๋อ สุด
เฮ้ยถ่ายตอนล้มดิวะ
มาค่อยๆสไลด์ไป ค่อยๆนะใครลงกับยิงฟังนี่นะฟังใต้นะ ค่อยๆไปอย่าปีนล่องอย่าปีนล่องอย่าปีนล่องสวยสวยสวย
เห็นกล้องอีกแล้วครับท่าน
เดี๋ยวจะ
แคน
มาอย่าปีนล่อง
รอบที่สองครับวันนี้
ทีมสวีทเรากิฟหลุดซะงั้นอะไร
เอ็มใส่ยูบ็อกหน่อย
เข้าเกียร์อยู่ไหมเหรอ ปล่อยคัดลงไปเลย
เตรียมลงไปเลย
เอาละดึงท้ายไปดึงท้ายไปอย่าเจอดึงท้ายน่องนะ น่องนะส่องไปส่องไปเลย
ตอนนี้เอ็มกังวลใจครับ สู้ครับเอ็ม ตอนนี้หมอกิจครับหมอกิจ
เลี้ยงคัดลงไปเลย
เขาจะไปไทยออยล์แล้วครับ
อย่างนั้นแหละงั้นแหละ พอไก่ถึงใส่เกียร์สามลุกถึงเลย
ใครอยู่ข้างหลังพี่เท่เหรอ
เข้าสู่เส้นชัยครับ
พี่เท่ไปไหน
เอ็มลงมาเอ็ม
แล้วเข้าไปทางไหน
ต่อไปเป็นของเอ็มครับ
ไปทำไปบ้านโอ้
สายคัดขาด
แปลงเอาของได้ข้างในพอจะได้
ก็ตะกัวหยอด ขาดตรงไหนไม่รู้
มาครับเอ็มจากอาร์ดี
ขาดหัวเลยมั้ย พวกจำเนินพอดีไงแล้วเล่นการ์ดไม่ได้
เวฟเอาพิยศลบดิ
มั่นใจมั่นใจ
เวฟวันเมกเลสมาแล้ว
นี่อาจารย์อยู่ไม่เป็นไร
มาแล้วครับจานเอ็มครับจานเอ็มมาแล้ว
แต่ไปนาน้อยแต่ไปนาสวยสวยสวย สวยสวยสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่เบรกหน้าไว้แต่เบรกหน้าด้วย
เฮ้ยพี่ยศขี่สองคันเลยเฮ้ยพี่เจิด
เขารออยู่เนี่ย อะไรเนี่ย
มาก่อนไม่ล้มหรอก
GH15 ลงเนินไม่ได้
แล้วเทคัดตรงไหนอ่ะ
มาครับคันต่อไปครับ
แล้ว
มาแล้วครับ ตักแตนเขียว140
มาครับจับตามดูคันนี้ดีนะครับ
ลงร่องก็ได้ลงร่องเขานั่นแหละ
ไอ้มดเขียว
เบรกหน้าไว้บัง
โอ้ย
เอาดึงไว้แล้วแตะเบรกหน้าไว้
เออ
อย่าเบรกหลังก็หมด
ดับเครื่องไปเลยก็ได้
นั่นแหละลองนั่นแหละ
เออไปเรื่อยๆ
ประคองไว้ประคองเบรกหน้าไว้ กระตุกเบรกหน้าไว้
ไหลลงไปเลย ยาวยาวโอ้ย เมื่อก่อนขี่ KSR เล็กไม่เห็นบ่นเลยขี่คันใหญ่บ่น
ไม่พอมันลงพันนี่ไปแล้วก็ไม่ไหลแล้วไง
หมดยังเนี่ยหมดแล้วไหมเหรอ
คลิกมันไม่มีอะไรดึงมันเลย เกียร์เกิน คลิกลงอย่าง
พี่ก็ใช้เบรกอย่างเดียว เฮ้ยมันไม่หลงหนักหรอก
ไปพี่ยศครับ
คลิกก็สตาร์ทเครื่องไม่ต้องบิดให้มันฉุดเอา
บิดไม่ได้ดับเลยต้องดับเครื่องเลย
ก็เมื่อก่อนมันลงตรงนี้ไหมลงตรงๆไปนู่น
แล้วเมื่อก่อนลงไปทางนี้อ่ะ
ลงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ลงหน้าบ้านก็นู่น
เหวตรงเมื่อกี้เหวมีเหวอยู่ตอนวิ่งมานะ
โอ้ก็แต่ก่อนมันไม่มีต้นไม้โคตรน่ากลัวเลยมองเห็นแต่เหวทั้งนั้นแหละ <laughs> มองไปอย่างนี้เลย ก็พากันขี่เร็วเหลือเกิน
ทำไม
<laughs> มาก็พี่แหละ
เอ้า เคยมาพี่เหรอ
ก็เคยมาแล้วมันยังไม่มีใครหลุดไงลองมีคนหลุดสักทีน่าจะเหวอกันนะโอ้ยกิ่งรถทับ <laughs> กิ่ง
มาครับคลิปของเราพี่ยศครับ
มาแบบเงียบๆครับไร้เสียง
อันนี้เป็นต้นแบบรถไฟฟ้านะครับไม่มีเสียง ฮะ
ไปตาเครื่องนี่ประหยัดน้ำมัน
โอ้ยรถมันเตี้ยไปสบาย
ลงมาแล้ว
เข้าล่องแล้วก็ลูดเลย
เบรกหลังแจมแค่นี้ ไม่มีปัญหาเลย
อ้าวยาว สบายสบาย ที่ไม่ลงเร็วกลัวแข้งข้างเสีย กระตุกเกียร์สองพี่อ๋อไม่มีเหรอ โอเคทริปนี้